มันใหญ่ๆคักแท้เฮ็ดจังไดนี่ โอ้พี่น้องโอ้ย เอากล้องเข้ามาใกล้ๆนี่นี่นี่ นี่เลยจ้า เอาเงยหน้าขึ้นมา ไพศาล on the rock รอบเบย เอออหย่างนี้
ตับอักเสบ
ตาอักเสบ <laughs> โอ้ ตับถือแท่งแล้วนั่น
อืม
อืม
บรรยากาศก็ดี ปิ้งก็แซ่บ
ฮะ อืม
แซ่บป่ะ
สุดยอดบรรยากาศกันให้
แซ่บป่ะของฟรี
หือ
ของฟรีแซ่บป่ะ
บ่
อย่าว่า
ของพี่ยังไง ว่าครับ เดี๋ยวน้องชายดิยำโจ้เป็น
ได้เลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
เอาน่ะ
มาครับ มื้อนี้ ซอยจุครับ
ปุณปุณพาเพลินครับมื้อนี้พามากินข้าวแลง นอกบ้าน ข้างไร่นานี่ล่ะ
อันนี้ซอยคันแท่หน้าครับอยู่เส้นคันแท่
เอาไปเด้อ
อืม
ผมมีสอนสดเฮาคุยเอาก็ได้
นี่ สอนเสียงไว้อยู่
อืม
โ
อื้อหือ
โอ้โอ้ไปไปไป
มาครับเดี๋ยว
มื้อนี้ให้น้ามากินแทนค่ะพี่น้องค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ทันได้มันเสียบ
เบรกไปมื้อนี้
อืม
วิธีกินแตงที่ถูกพร้อมเด้ ขวดพี่ก็น้องแบ่งกันกิน
ครับ แบ่งกันกินอย่าแบ่งกินกัน
ครับ
บักพร้าวครับบักพร้าว อืม
โอ้
โอ้เสียงนกก็ฮ้องได้บรรยากาศอีหลี
โอ้
เอาไปสิกินก่อน
เอา
อืม
โอ้บักพร้าวไหมเป็นตะพ้อยดีแท้
อืม
อ่า อ่าโอ้ยคนไทยกับน้ำลายแตก
อืม
บาม
อืม เป็นไง
อืม แซ่บน้อง เจียวกับแซ่บพี่น้องเอ้ย
เทคเดียวผ่านเจียวอ่ะ กัดใส่หลายๆบ่พริกอะ ปุ่มใส่จังซี่นะ เฮ็ดคือเพิ่นนะ <laughs> นี่มะระขี้นก มะระขี้นกของแท้ กรอบไหม กรอบบ่
ผมตื่มว่ามันบ่แม่นว่าดีบ่พอ ดีพอ
ดีเกินพุ่นละ
ผ่าขี้ริ้วครับ ห่อพริกสด
บ่ใส่เด้ บ่ยัดใส่อีกนะ ยัดใส่อีกนะ พริกยัดไส้ให้ดูหน่อย
พริกยัดไส้นี่ไง
เอาจ้อต่อ สุมหัว
สุมหัว
แกงสุมหัว
สุมหัวกินของแซ่บ
เออ
สุมหัวกินของแซ่บ
เมื่อกี้สิเว้าอยู่เด้เนาะว่าสุมหัวกินของฟรี
สุมหัวกินของแซ่บ มา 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 พุ่นน่ะ โอ้ มาแต่ดำไฮ่ดำนา
โอ้ มาเด้อค่ะ
โอ้ ว่ะ
ของแท้แท้วะ กินจนหน้าเหลี่ยมแล้วผู้ลางคนน่ะ เอาจวด จวดพี่น้อง จวด
เอา เปียกไหม
พ่อกินนำหมู่บ่พ่อ
มา
โอ้ ใส่อ่อนครับ กินไอ้
บ่ทันได้มีผู้ใดลองเนื้ออยู่
ตัวบางๆ ครับ
เอา แซ่บบ่
สุดยอดบรรยากาศกันไป
แซ่บบ่ของฟรี ของฟรีแซ่บบ่
บ่
อย่าว่า
ของฟรีจังได๋ ว่าครับ เดี๋ยวน้องชายสิยำโจ้เป็น
ได้เลย
ปื้ดหนาไหม เป็นซาลาเปาทั้งคู่เลยอ่ะ
หน้าเหลี่ยม
มันจะพากันอ้วนแท้ ไพศาล on the rock รอบเบย เออ อีหยังนี่
ตับอักเสบ
ตับอักเสบ <laughs> โอ้ ตับถืกแทงแล้วนั่น
บรรยากาศก็ดี ปิ้งก็แซ่บ
อยู่บ่วางไหนอยู่พี่น้อง
บอกได้คำเดียวว่าแซ่บ
เลยคำเดียวว่าแซ่บ
น้ำลายแตกเลย คนอัดอยู่กับน้ำลายแตก
เข้าไปยุ่ง
เอา
เข้าไปแล้ว
ว้าว เอาไป ลาพี่น้อง จะไปกินต่อหลังบ้าน
ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ ปุณปุณพาเพลินด้วยนะคะ See you, see you, see you, see you tomorrow คุณนะพี่น้อง บรรยากาศ ว้าว บรรยากาศดีขนาด นาผู้ใดนี่ นาเพิ่นจ้ะ แจ๋ว